ไม่เป็นไรบอกได้หาอย่ไหนอุ้ยเจอเดี๋ยวเราไปติดตามกันเดี๋ยวติดตามกันแล้วเป็นยังไงบ้างพอเราได้มาใส่ยีนชัยเท่แบบนี้ขอบคุณรีที่บอมาเพราะว่าใส่ยีนเป็อะไรแล้วอะไรก็คือคนที่ชอบสะสมเสื้อผ้าที่เป็นเก่งยีนแบบที่เป็นยีนดีเก็แบบดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของหนุ่มๆเกงยีนเสื้อผ้ายีน ส่วผมว่าคือจะบอกว่าปกติอะ่ะไม่ค่อยได้ใส่ยีบ่อแต่ว่าวันนี้พอได้มาใสาย่ยีรู้สึกว่าแบบคุณภ,ภาพมันแข็งแรงมากอะคือตัวเนี้ยแข็งมากเราก็แบบมันมันมันหนามากผมรู้เลยว่าตัวนี้น่าจะใส่ได้แบบสิบ0ีสิบปีเลยผมเคยเห็นที่เขาทำคอนเทนต์ว่าแบบยีนตัวเนี้ยอยู่มาแต่รุ่นปู่รุ่นยา่าผมเชื่อว่าแบรนด์ที่ผมใส่อยู่เนี้ยือสามารถอยู่ได้ยี่สิบปีเป็นอย่างต่ำแข็งแต่ไม่ได้บาย ไม่ได้บาดผิวครับแต่ว่าเป็นแข่งที่เขาเรียกว่าคุณภาพคืนแน่นเลยใช่ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่แฟนๆอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเราใส่นะครับก็เป็นอะไรใหม่ๆวันนี้เราเตรียมเสิร์อในรันนี่เราเตรียมเสยังไงบ้างทั้งสองก็เป็นเรื่องของ attitude เพราะเราก็เจอผ่านเดบิวต์อะไรมาเออถูกแล้วเพะวันนี้เราก็จะเป็นพี่โมเดลละเออพี่โมเดลใช่พี่โมเดลวันนี้แอ t i ิจู e อย่างไรวันนี้เขาก็บีบมาว่าขอแอ t i ิจู e แบบ แบบแน่นๆแต่ว่าผ่อนหล่อแน่นๆมหมายถึงหมายถึงว่าให้ให้แบบแข็งแรง oh. แข็งแรงสตรองแล้วก็แบบ a t t i t u d แบบว่าเขาเรียกว่ามีความสมาร์ทเพราะว่าด้วยความที่ยีนเขามีความแบบเซ uh ็กซี่ในตัวมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เขาเรียกว่าแค่พยายามทำ attitude ให้มันแบบสอดคล้องไปกับยีน uh huh. อย่างเง้ยครับแล้วมันจะเซ็กซี่ยังไงอะไรนะเซ็กอาจร uh huh. ิงจริงมันมีอะไรบ้า uh huh. ง อย่าให้ต้องได้เจออะไรนะว่าเป็นใครอะไรนะที่มีสปายไหมว่าแบบสปายหรอคือส่วนตัวชอบแฮร์รี่สไตล์ใช่แต่วันนี้ต้องมาเป็นแบงกี้สไตล์นะฮะออะไรนนห่ยใช่อะแรมนิดหน่อยก็บอกเลยว่าของเขาอาจจะลูกเล่นไม่ได้เยอะมากเพราะว่าแต่ของเรามีลูกเล่นจะเต้นบีบอยกว่าเมีย ที่จไปสู้ใครเพาเราเป็นแบนด์ผมเหรอครับเอาจริงทุกๆการเดินแบบเนี่ยผมจะคิดไม่ได้หรวกว่าทุกๆก้าวที่เราเดินไปมันก็มีเสียงดังตุ้มตุ้มตุ้มใช่เหมือนก้าวๆแบบไม่หนักก็อาจจะเป็นสไตล์แบอนี้แล้วว่ามีความแบบว่าแบบแข็งแรงมีความแบบสากแน่นเลยครับมันก um, ็เหมาะกับแบรนด์ดีเลยวันนี้จะเท่ๆไม่ติดลิ้นอาจจะสปินเล็ก มันมันยังคงตอนสัมภาษณ์นี่แหละมันก็ยังคงคอนเซ็ปต์เป็นตัวเราอยู่แต่ก็เสริมบุคลิกภาพแล้วก็เขาเรียกว่าคาแรคเตอร์ของแบรนด์เข้าไปด้วยในงี้ยานแล้ววันนี้ครบห้าจุดยีของแบรนด์ด้วยใช่ก็จะมีการ์ดชั้นพิเศษนะครับนั่นแหละค่ะแล้วคนปากติดตามแบรนด์นี้นะก็งานในวันนี้โอเคอ่าว่าแบบคนชอบจีนนะโอเคก็ฝากมาด้วยนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ใครที่ชอบทางเกงยีนเสื้อยีนหรือใครที่เป็นสายสะสมเ้ยีนนะครับแบรนด์ส่วนโั่วไปแบรนด์ต่างๆที่มานี้คือคบพันเลือกสรรมให้เรียบร้อยใครที่ชอบหรือสะสมอยู่ก็อย่าลืมมางานนี้ได้นะครับแล้วก็วันนี้จะมีเดินแบบคือดาราศิลปินเยอะแยะมากมายก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใช่ครับวันนี้นะครับก็เขาเรียกว่าเป็นรวม ท็อปท็อปเทียอะไรของแบรนด์ยีนนะครับในประเทศไทยเพราะฉะนั้นอ่ะใครที่เป็นสายชอบยีนนะครับก็อยากให้มาดูว่าแบบทุกสลิดกับแบรนด์ใหม่นะครับบอกเลยว่ามีครบทุกคุณภาพแล้วก็ทุกสไตล์อย่างที่คุณเลือกหาแน่นอนใครที่ชอบยีนก็อย่าลืมมาเขาเรียกว่ามามาแวะชมได้นะครับผมอะไรคนอาจจะถามว่าเอยแบบจะมีงานคู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นต่างคนต่างไปแบบม,มีงานเดียวกันแบบนี้แบบนี้ก็เอาจริงพอน พอเริ่มออกหานเริ่มไล์สุดก็จะมีคาพูดเยอะมากขึ้นว่าเอ้ยทำไมมอสแบงไม่ออกหาูกันเลยอ่ะจะเกาเหล่ากันเปล่าไม่กินเซตกันหรือเปล่าแตกคู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคำถามเยอะแยะมากมายมอสแบงไม่เล่นด้วยกันแล้วเหรอกแบงคือแบบไม่เอามอสแล้วหรออย่างเงอ้อแบง ไม่แข่งเขาเลยอยอา่ะตอนนี้ไป็นคำถามแล้วเริ่มเฉลยได้ละถามแได้ก็ได้เขาตอบแล้วแต่คาตอบคือเรายังรักกันดีครับแตมันต้องเริ่มเฉลยหน่อยยังทำงานด้วยกันครับแล้วสิ้นปีนี้ก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่โปรเจกต์ใหญ่มากบอกให้ทุกคนก็จะได้เห็นอยู่แล้วเปิดตัวเดือนหน้าใช่แล้วก่อนวันออะไรที่ำให้เราห่างกันไม่มีอะไรครับก็มันก็คือจริงๆมันคือโปรเจกต์ที่เราได้รับครับก็คืออย่างมอสเนี่ยเขาก็จะได้เล่น ภาพยนตร์ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้เล่นเป็นพระเอกเราก็จะไปอยู่ในพาร์ทของแฟชั่นแล้วก็จะแบ่งกันว่าโอเคพาร์ทหนังนะให้อยู่ปลายพาร์ทแฟชั่นก็ให้อยู่เรามาอะไรเงี้ยใช่พราะนั้นเราก็จะแบบแบ่งกันเป็นเขาเรียกว่าเก็บทุกเม็ดใช่แล้วก็ส่วนโปรเจกต์คู่ก็เดี๋ยววันที่เจ็ดนะวันที่เจ็ดคือสติดนี้ก็น่าจะมีการแถข่าวบางอย่างเกิดขึ้นแต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไรอาจจะเป็นโปรเจกต์ การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวได้รอดูเร็วๆนี้ครับผมราคายืมอะไรครับแอบดูอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยเด็ตัวที่แบบเนแฟนถามว่าเอาจะไม่อยู่ด้วยกันแล้วหรอจะไม่ทํางานด้วยกันแล้วหรอยังรักกันดีครับแต่แค่ต้องพืองานมันล้นมือก็ต้องแบ่งกันไปเก็บแล้วแต่แต่ละคนละทางเก็บให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเอง แต่เขาแต่ไม่ได้รู้สึกกดดันที่เขาแบบถามเขามัไม่ได้รู้สึกกดดันครับแต่แค่ก็เราก็บอกกับเขาตามตครงเหเนะว่าเอ้ยแบบขอโทษด้วยนะที่ไม่ค่อยมีงานคู่เลยไม่ค่อยได้ลงรูปคูไม่ค่อยได้ลไ,ได<ม>ลฟ์ดดสดพู่ว่างานมันไม่ค่อยตรงกันแล้วก็หลายหลายอย่างมันมันทำให้เราแยกกันตล,ลอดเลยแต่จริงๆแล้วเราอย่างรักนดีอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยครับถ้าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่เราต้องปิดบัองอะไรเลยมันมีแค่โปรเจกต์ที่เราซึ่งทำอยู่แค่นั้นเองที่เราไม่ได้บอกไปแต่ เรื่องอื่นอะไรคือเราก็พูดตามตรงไม่ไม่ไม่มีเรื่องที่จะต้องแบบปิดบังอะไรเลยเราชดเชยโมเมนต์ที่สูญหายไปก็่ได้เลยม่ได้ไม่ไคุณอยากได้แบบไหนล่ะไม่ไม่เป็นโปรเจกต์เนี้ยไปจะชดเชยได้ไหมที่คุณบอกอยู่เนี้ยชดเชยได้ไหมมันเติมเต็มทั้งแฟนๆแล้วก็เติมเต็มทั้งพวกเราเองด้วยเพราะว่าเพราะว่าอ่ะคือคือเราสองคนมีความฝันเยอะมากอยากทำนั่นอยากทำนี่ใช่ไหม ในโปรเจกต์เนี้ยมันเหมือนเอาทุกความฝันของเรามารวมกันอยู่ในโปรเจกต์เดียวคือเอาง่ายๆเลยว่าเป็นคุยจะสปอยเลยแต่เอาง่ายๆว่าอะไรที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าเราอยากทำเราจะได้ทำม,มัน,ม,นมันเกิดขึ้นในโปรเจกต์นั้นเลยแล้วก็อยากให้รอติดตามวันที่7น่าจะวันที่7ก็น่าจะมีการแถลงข่าวพฤศจิานเนาะใช่คือทิยามขอาว่ากินแซ่บ สรุปเติมเติมแฟนขับหรือเติมตัวเองก่อนเติมตัวเองเอ้ยเติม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 ติมเติมเติมเตมเติจเติม่ค่อยตด้แบบมเติมเติาเติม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 เตอกเตบมเติมเตอมเติมเิตว่าถ้ามเนร้อนิมกมาทุมคนิน้าิมเติมเป็นอะไรเป็นเารนเติมเตอเป็นเติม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 เป็นกติมเติมเป็นเติมเติมเติมัติมเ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 เตมตเเติแล้วก็มีทั้งโปรเต ไทยไทยอินเตอร์หนังหนังคือโปรเด็กเขาหนังโปรเด็กเขาแล้วโปรเด็กคู่คืออะไรเด็กหน่อยก็วันพิเศษก็วันพิเศษคือจะถามเยอะนะฮะมีคนมีคนจ้องจ้องอยู่แล้วช่วงที่โปรโมทแรกๆผมโปรโมทเลยว่านี่ฉันเล่นหนังคูดมอสนะแต่เรื่องจริงคือออกมาแวบหนึ่ง ัันนแต่เขาเล่นนเเขาล่อมาแว็บหนึ่งแว็บเดียวจริงๆแว็บเดียวแต่เป็นแว็บหนึ่งที่ว้าวเพราะพงร้านบอกเลยว่าเป็นแว็บหนึ่งที่คุ้มค่าจะได้ชมตอนไหนบอกได้ไหมอันนี้ก็ภาพยนตร์ภาพยนตร์เออ่ปล่อยออกไปแล้วครับชื่อเรื่องว่าตาโผจะเข้าโงภาพยนตร์วันที่20พฤศจิกายนนี้ซึ่งปล่อยแล้กว่าเป็นตัวอย่างเทรลเลอร์เบาๆไปแบบไม่กี่ไม่กี่สิบนาทีปล่อยไปแล้วในโซเชียลทุกบทแต่ตอมเลยของสตาร์เตอร์ครับ ก็หาชีแล้วก็แล้วก็มีจะมีตัวเตียมวันที่24นี้เป็นออฟฟิเชียลเทเลอร์ครับผมนี่ไปหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวรอดูมีให้เราตติดไม่อยากดูวันที่เจ็ดอยากดูวันที่เจ็ดคือวันที่เจ็ดหรอคือแปลว่าดีๆถ้าวันที่เจ็ดไม่ท้าก็ดีนะเอดีๆวันที่เจ็ดว้าวไหมว้าวมากคือส่วนตัวเราว้าวมากแล้วเราเชื่อทุกคนว้าวเพราะว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่แบบโปรเจกต์ธรรมดามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากที่เราแบบได้รับเกียรติได้รับโปรเจกต์นั้นมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก,ก่อนกับมอสแบงค์ในสครับส์พูดจบไปละเอาบอกบอกไง,งว่ามันคือ BL เป็นคือ BL เป็นซีรีส์เขารู้นะเขารู้อยู่แล้วแหละแกละเล่นกับฉันใช่แล้วก็อกมันคงไม่เป็นเกินเลย <laughs> มันคือ BL นี่แหละเอาเป็นว่ามันมันคือมันคือประวัติศาสตร์ทั้งอย่างของเราสองคนที่แบบ จะได้ทาอะไรใหม่ๆแล้วกันครับใช่เดี๋วเราดูวันที่7ใช่ไหมคะอุ้ยแต่ต้องมานะถ้าเขาแบบเชิญไปทุกคนต้องมาเพนาถ้าแรงเขาวต้องไปเธอยังไม่เธอยังไม่ได้ใจเลยว่าวันที่เท่าไหร่อะไรเพนาถ้าแรงเขาวต้องไก็ต้องไปนะครับวันที่ยีสี่ก็ต้องไปวันที่18เดือนหน้าก็ต้องไปวันที่7ก็ต้องไปไปหมดเลยใช่โอเคค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคร่ะฝากด้วยนะครับโรวมบริษัทอ๋อยีนบีกไม่ทันแล้วเนาะ